เมื่อคืนนี้ขอพูดเรื่องนี้ดีกว่า เรื่องวอลเลย์บอลจบไปแล้วนะฮะผมเนี่ยถึงกับตั้งนาฬิกาปลุกมาเลยนะครับตีสองนะครับ
จ้ะ แม่ พลิ้วเลยนะพลิ้วเลยนะ
พลิ้วแน่นอนนะครับ จบลงเรียบร้อยนะครับสำหรับฟุตบอลยูโร
อืม
สองพันสิบหก นะครับผมโปรตุเกสลูกนี้นะครับ เอเดเอเดหลุดเข้าไปหลุดเข้าไป ยิงครับผม โอ้โหนี่พี่อาเชื่อไหมเฮกันทั้งบ้านเลยผมเนี่ย
เทแรงเลยเหรอ
เฮแรงมาก
แม่ตื่นมาดูด้วยเหรอ
แม่ตื่นเพราะว่าเสียงมันดังอะ เพราะว่าคือนาทีที่ร้อยเก้านะครับโปรตุเกสนะครับ ยิงช่วงทดเวลาพี่ก็คือได้ได้แชมป์ไปเลยนะฮะ
จ้ะ แม่ดุไหมแม่ดุแจ็คไหม
แม่ไม่ดูแม่บอกเล่นไปเท่าไหร่ทำไมเทเทดังขนาดนี้เราบอกการพนันผมไม่เล่นแม่
เออ
อืม
แมตช์นี้เชียร์เพราะว่าจริงๆคือเชียร์โปรตุเกสเพราะ
จ้ะ
อืม
โรนัลโดเราเก่งอยู่แล้วครับผม แต่ต้องมาพูดนิดนึงว่ารางวัลที่โปรตุเกสได้ไปนั่นก็คือเงินนะครับ
ค่ะ
ผมคูณมาเรียบร้อยแล้วก็คือ สามร้อยยี่สิบ ล้านบาทไทยครับผม
โอ
โอ้แซ่บเนอะ
ที่เขาได้ไปเนี่ย
้
อัดฉีดเหรอ
อ่ะก็ได้รางวัลไงเพราะว่าเขาได้แชมป์นะครับผมนะฮะ
เขาอาจจะได้อัดฉีดเพิ่มเติมอีกก็ได้นะพี่ไม่ได้ทาง
ไม่ได้ไม่ได้แต่ที่เสีย้ใจก็คือว่าโรนัลโดเนี่ยได้ลงไปแค่
โอ
ยี่สิบ นาทีเองลงช่วงครึ่งแรกนะครับเพราะว่าเจ็บ
จ้ะ
ดาราไทยก็ไปดูกันเยอะนะคุณณเดชน์คุณกีบิยะคุณเกศวรินทร์คุณเชนธนานะฮะนี่ก็ต้องบอกว่า
แล้วทำไมแจ็คไม่ไปอ่ะ
โอ้ไม่แจ็คไม่ไปอ่ะ
ตั๋วแพงไง
โอ
<laughs> ไป
ตั๋วเครื่อง
้
ไม่ได้
บินตั๋วเครื่องบินหรือตั๋วดูที่แพง
ตั๋วดูด้วยพี่ตั๋ว
เท่าไหร่ประมาณประมาณ
โอ้แพงอ่ะประมาณเกือบแบบไม่เอาเดี๋ยวพูดผิดคนด่าประมาณเท่าไหร่พี่
เดี๋ยวพูดเป็นคนด่า
<laughs> ก็แพงจริงอ่ะ
ก็เป็นว่าแพงใช่ไหมแพง
แพงเพราะว่ามันนัดชิงอ่ะเนี่ยโรนัลโดก็เจ็บด้วยพี่เนี่ยดู
อ๋อ
อืม
นะลูกเนี้ยเนี่ยเข้าโอ้โหดูเข่า
ไหนไหน
โอ้ย
เนี่ย คนแบบคนประทับใจโรนัลโดตรงที่ว่าสปิริตคือพอเขาพอเขาเจ็บปุ๊บนะเขาร้องไห้
ใครเหรอ
เขาร้องไห้โรนัลโดเพราะว่าเขาขึ้นเตียงไงเนี่ยเขาร้องไห้เลยเพราะว่าเขาถูกเปลี่ยนเปลี่ยนออกก่อนไงแฟนโปรตุเกสก็ใจหายเพราะว่าโรนัลโดเนี่ยคือความหวังของโปรตุเกสเลยพี่
อืมอืม อืม อ่าฮะ
เออ
นะฮะเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ
อ๋อเขาบอกเอา
โอ้หามออก
เศร้าเลย
เจ้านี่ไง
พอเปลี่ยนโรนัลโดออกปุ๊บเอาเอแดลงมาเอแดยิงเลยครับผม
โอ
โอ้โหแรง้
คนก็เลยบอกเออดีแล้วที่โดเจ็บ
ไม่เอาคนหรือแก
ไม่สิไม่พูดงี้เซ่
คนทั่วไปหรือแก
ผมด้วยแหละ
ไม่
เออ
ผมว่าเออดีแล้วไอโดออกก็เถอะ
เซ่
ทำไมล่ะ
ก็เอแดลงมาไงนี่ไงแต่ต้องเสียใจกับแฟนแฟนฝรั่งเศสนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยแฟนฝรั่งเศสก็บุกกันเยอะมากๆเลยนะครับผม
แจ็คตื่นมาดูตอนกี่โมงเนี่ย
ตีสองพี่
ก็ไม่ได้นอนเลยสิเนี่ย
โอ้กาแฟสามแก้วตายังแข็งเลยตอนเนี้ย
หรอ
เนี่ยจริงๆคือบอลมันมันนัดนี้มันสำคัญมากๆมันดูเทปไม่ได้มันต้องดูแบบสดอ่ะ
มันสนุกจริงๆเออ อ๋อมันต้องดูสด
ต้องสดสดต้องรู้ผลสดสด
คือยิ่งการเปิด เปิดเอ่อพวก เปิดเปิดเกมแรกเลยนะก็คือแบบว่าโอ้โหแลกกันมันนะพี่
แล้วมีช่วงที่กล้องเขาแพนไปเจอณเดชน์มีไหม
อืม
ไม่มีไม่มีไม่มีณเดชน์ไม่ได้จ่ายเงิน
เขาไม่จับภาพเหรอ
อ๋อไม่
ไม่ได้จ่ายเงิน
ไม่ต้องเกี่ยวกับจ่ายเงินเซ่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เออเหมือนมีเวลามีบอลอย่างเงี้ยเราก็ต้องแพนไปดูนักแสดงเราอย่างเงี้ย
นี่ เออก็เป็นครั้งแรกนะครับที่โปรตุเกสนะครับได้แชมป์ยูโรนะครับสองพันสิบหกไปนะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม
ยินดีด้วยนะคะ
ค่ะแสดงความยินดีกับแจ็คด้วยเนอะ
โอ้ยแฟน จริงๆพี่การพนันมันไม่ได้ช่วยอะไรให้คนรวยนะ
ถามจริงเล่นเปล่า นี่ไง
พ่อผมเนี่ยโทรมาบอกเลยว่าแจ็คพ่อไม่เล่นบอลยูโรเลยบอกทำไมพ่ออ๋อพ่อหมดตั้งแต่พรีเมียร์ลีกแล้วลูก
พ่อไม่เอานะคะลูกพ่อ
แจ็ค พ่อแจ็คพ่อเล่นได้ไงลูก มึงไม่โอนเงินมาให้พ่อเลยอะพรีเมียร์ลีกพ่อไม่มีแทงแล้วเนี่ย
พ่อ ไม่อย่างนั้นนะคะพ่อ
ไม่ได้เลย
ไม่ไหวไม่ไหว
อันนี้มุกเก่าขอโทษทีครับผม
แต่เอามาเล่นก็ยังพอใช้ได้
แต่เล่นใหม่เล่นไปเล่นไปครับคุณบอลเชิญยิ้มให้มา
เออเออเออ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
อ่าดูกันจบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับใจเย็นๆก่อนนะครับผมคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนใจไปไหนนะฮะกด subscribe ก่อนเลยนะครับด้านล่างนี้นะฮะแล้วคุณจะไม่ตกข่าวอีกต่อไปเชื่อผมกดเลยครับ